ขอบคุณสำหรับความเห็นนี้นะคะสำหรับบริษัท เอ ไอ เอ นะคะจะมีแบบฟอร์มแบบนั้นนะคะแต่สำหรับบริษัทอื่นไม่แน่ใจค่ะแต่เอาเป็นว่าทุกบริษัทนะคะตอนนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะเช่นกรณีที่แบบว่าตอนแรกเราเป็นคนจ่ายเบี้ยประกันให้คุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเป็นผู้รับผลประโยชน์ใช่ไหมคะแต่อยู่ดีคุณพ่อแต่งงานใหม่เรากังวลว่าเขาอาจจะแอบไปเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์โดยที่เราไม่รู้หรือเปล่าเราอยากจะยืนยันตรงนี้นะคะวิธีที่ง่ายที่สุดเลยคือเจ้าของกรมธรรม์และผู้รับผลประโยชน์นะคะไปด้วยกันเลยค่ะตัวเป็นๆนะทุกคนไปที่บริษัทประกันนั้นๆค่ะติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะแล้วเขาจะมีแบบฟอร์มให้แต่ของ เอ ไอ เอ เองจะมีแบบฟอร์มนะคะที่ขึ้นให้ดูนี้เป็นบันทึกข้อตกลงการโอนสิทธิเรียกร้องนะคะในนี้จะระบุหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทุนประกันนะคะหรือรายละเอียดของผู้รับโอนหรือแม้กระทั่งถ้ามีการเคลมเกี่ยวกับพวกสินไหมต่างๆจะให้ใครเป็นผู้ได้เงินตรงนี้ไปนะคะสามารถระบุได้ค่ะแล้วก็ลงลายมือชื่อพร้อมกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่บริษัทสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละบริษัทนะคะติดต่อตัวแทนที่ดูแลคุณเลยค่ะหรือใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถทักทีมงานประกันฟินฟินให้ดูแลในเรื่องนี้ได้ค่ะ